ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า
ปราสาทเฮาว่าชื่อใหม่เป็นบ้านโนนสะแบงจังซี้
ครับ มื้อนี้ช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง ต้นไม้ใหญ่คู่บ้านนะครับ ถามผู้เฒ่าว่า ตั้งแต่มาเห็น นะครับที่ตอนมาตั้งบ้านนะครับมาเห็นก็ส่ำนี้อยู่ นะครับสิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งนำกันว่าไม้สะแบงนะครับไม้สะแบง คู่บ้านของบ้านปราสาททางเรานี่ นะครับที่มีความใหญ่ส่ำใดนะครับที่ได้ สอบถามจากทางแม่ใหญ่นะครับผู้เพิ่น เป็นเจ้าของที่ดินนะครับเป็นผู้ มาตั้งบ้านอยู่ ในเขตบริเวณแห่งนี้นะครับว่าความเป็นมาจั่งใดนะครับเชิญพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บุตร มาเกิดอยู่นี่เกิดอยู่บ้านปราสาทนี่บ่ครับ
เกิดอยู่บ้านปราสาท
ตอนนี้แม่ใหญ่อายุจักปีล่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่ก็อายุ80เต็ม
80เต็ม ขออนุญาตถามแม่ใหญ่ความเป็นมาของต้น สะแบงต้นใหญ่ต้นนี้นะครับแม่ใหญ่ จำความได้นี่แม่ใหญ่เห็นว่าใหญ่ส่ำนี้เลยบ่
ใหญ่ขึ้นมาเห็น ต้นตะแบงนี่มันก็ใหญ่อยู่ส่ำนี้อยู่ตลอด
ใหญ่อยู่ส่ำนี้ตลอด มี ผู้เฒ่าเพิ่นเคยเว้าบ่ครับว่า อั่น มันอายุหลายประมาณส่ำใด
ก็บ่ค่อยได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ ก็เพิ่นว่ามันก็ใหญ่อยู่ส่ำนี้เรื่อยๆเพิ่นมาตั้งบ้านมาถางป่าถางดงออก
อืม พ่อใหญ่
มันก็เป็นของใหญ่อยู่ส่ำนี้
พ่อใหญ่ตวดนั่นคันอยู่มาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ อายุก็ บ่แม่นสิ100ปี
68 ปี
100 กว่าปีไปแล้วล่ะ
100กว่าติปีละติ
ก็แสดงว่า จาก
500 600
ที่เพิ่นมาเห็นน่ะก็ประมาณ100ปีแล้วเพิ่นก็เห็นอยู่ส่ำนี้ ไม้สะแบงต้นนี้นี่น่าจะมีอายุประมาณจัก อย่างต่ำก็500กว่าปี
นั่นล่ะสังเกตเบิ่งผู้ที่อันนี้
อือ อย่างต่ำก็500กว่าปี้
แต่ผู ที่มาอยู่นี่มันก็สิใหญ่อยู่ส่ำนี้เลย
นะครับ ไม้ นี่สมัยแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่แม่ใหญ่อั่นมีรอยเจาะรอยอันนี้เพิ่นเฮ็ดขี้ยางบ่
สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ เจาะเอาน้ำมันมัน
อืม
เจาะเอาน้ำมัน บัดนี้มันก็มีหลายขุมอยู่ก็คือสิร่นเติบอยู่ดอกมี 2-3ขุมแต่ละต้น
อืม อืม เพิ่นเจาะเอาขี้ยางมันเนาะสมัยแต่ก่อน
มันใหญ่ไปเพิ่นก็เจาะกงใหม่เจาะขุมใหม่
อืม
ใส่น้ำมันยางมันแต่ก่อนน่ะ เพิ่นเฮ็ดกระบองไต่แต่ก่อน
แสดงว่าไม้สะแบงนี่เป็นวิถีของ การประกอบอาชีพของคนสมัยแต่ก่อนเนาะเป็นการ
ใส่น้ำมันเป็น
เจาะเอา น้ำมัน
เจาะน้ำมันมันไต่ ในหุง ห่อเป็นกระบอก
เอาเป็นกระบองแต่กี้เพิ่นเฮ็ดกระบองเพิ่นเอาไปขายทางใดแม่ใหญ่
<laughs> เพิ่นเอาไปขายอุทุมพร
โอ้
อุทุมพรบ่มี เขาขึ้นมาซื้อนำ
หม้องขายก็บ่ค่อยมีเนาะแต่ว่าเ
เขาก็ขึ้นมาหา
ป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของสมัยแต่ก่อนเนาะเป็นเศรษฐกิจเป็นไม้ เป็นการที่เอาน้ำมันแล้วก็เอาไปเฮ็ดกระบอง เอาไปขายสามารถ
เพิ่นก็พากันออกความคิดเจาะเอาน้ำมันมันเพิ่นก็ได้
ทำเป็น
ไม้ผูมาลุ ไต่มันก็หุง
ในภาพไปเบิ่งอัน ใน เหงาความใหญ่ปานใด พี่น้องไปเบิ่งนำกัน ผมก็ ว่า ไม้นี่ใหญ่อย่างคักนะครับ เป็นไม้คู่บ้านเลยล่ะ
เดี๋ยวบัดนี้ก็ผ
นะครับเพราะว่าผู้เฒ่า
ู้เกิดใหม่นี่ก็มาเจาะใหม่อีกแต่ขุมเก่ามันก็ตาบกับไผ่ใหม่ไผ่หยัง
มีความ ในเหงาใหญ่มากๆเลย
นั่นไปตาได้หรือบ่หันมันจังใหญ่ดี
เอาตลับเมตรมาวัดเบิ่งว่าสิ
มันหักมาตาบ่ฮู้วัดเบิ่งมันต้องก็วัดเบิ่งประมาณนี้นะ
วัดหุ่มเบิ่ง
บ่แม่นสิย่างนะนี่น้ำที่หาไก่น้ำฝนบ่ทันได้กวาดออกเลยก็เนี่ยปีนี้คุ้มนี่ก็จักเพิ่นสิจูดตั้งแต่ปีใดๆมันก็จังได้ใหญ่วื้อขึ้นล้อใหม่ ข้างนั้นคือกันที่คุ้มหนึ่งคุ้มบักใหญ่ คุ้มนี่เฮาได้เฮ็ดอยู่ได มันคุ้มใหญ่แฮงฮอดบ่ได้ก็พากันเซา
วัดเบิ่ง
มันวิ่งมันไปมันบ่แม่นเล่นๆได้นี่มันหลายปีได้มันจังสิอยู่ซั่น บัดนี้มาเจาะ หม้องนี้อีกก็เลยไปเจาะมุมนั้นอีกให้มันหลายขุม
5 เมตร5 เมตรบ่ 5 เมตรบ่จอดกัน แสดงว่าความกว้างนี่ต้อง5 เมตรประมาณ5 เมตรประมาณ
มันสิใหญ่ด้นแล้วเว้ย
60
แต่ว่ากบมันก็ทน
ประมาณ5 เมตร 60 เซน
บ่ใหญ่ก็ใหญ่มาก กบไปอยู่ทางนี้บ่ใหญ่ก็ใหญ่มากอยู่ทางนี้ ก็พาเจาะขุมสิย่างแต่ขุมนี้ได้สาม อันแต่เพื่อนไหนบัดหมู่เฮามาเจาะนี่สองขุมนี้ขุมนี้ เจาะอยู่แต่เก่ามันสามขุมมีแต่วื้อขุมหนึ่ง
วัดหุ่มต้นนี่5 เมตรบ่สุด5 เมตรบ่สุดก็คือมันต้องยาวกว่า5 เมตรประมาณ5 เมตร 60 เซน นะครับเพราะว่าตลับเมตรผม5 เมตร วัดบ่หุ่ม แนวว่ามีความใหญ่กว่า5 เมตรประมาณ5 เมตร 60 เซน ก็สิมีขุมขี้ยางนำได้ แต่ก่อน
เฮ็ดใหม่ดอก
เจาะแต่ก่อนเพิ่นก็เจาะแต่ว่าอันซุมื้อนี้
ได้วาดคนผู้เก่า
แม่ใหญ่ เพิ่นก็ยังเจาะเอา น้ำมันอยู่เจาะเอาน้ำมันเฮ็ดขี้ยางอยู่มีอยู่หนึ่งขุม
มาเฮ็ด เสาไฟ
สองขุม
ผมไหมต้น
พี่น้องหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นว่า อัน ขี้ยางที่เอาเฮ็ดกระบอง เพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นเจาะเอาจั่งซี้ครับเจาะแล้วก็เอาสิ่วเจาะ เจาะแล้วก็เอาไฟเผาบ่แม่ใหญ่
เอาขวาน เอาไฟเผามันจะออก
เอาไฟเผาให้มันร้อนแล้วก็ ดับแล้วก็ปิดไว้เนาะมื้ออื่นเช้ามาตักเอา
เออมาตากเอามันออก
มื้ออื่นเช้าเอามาตักเอานะครับต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆจั่งซี้ก็มีหลายขุมนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่แฮงต้นนี้อาจจะเป็นขุมแบบสมัยแต่ก่อนเลย
อันตัวนี้เฮาไหมเป็นน้ำแข็งได้
ขุมแบบสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ
แต่เฮาตรงบ่ได้เด้ มันแห้งนะมันก็ไหม้ลามขึ้นพุ่นเลย
สมัยแต่ก่อนก็อาจจะเจาะเอาน้ำมันแล้วก็มันก็ไหม้ล้น
เอ้ย มันก็สิเวิ้งพี่ดี
ครับนี่คือความใหญ่ความ อันนี้ของไม้นะครับ5 เมตรวัดบ่หุ่ม พี่น้องว่าสิใหญ่ปานใดแล้วก็ มีอายุ ผมคาดว่าน่าจะ500ปีขึ้นไป
บ่แม่นของเล่นได้นั่นเต้นเกียร์เด้
นะครับ 500ปีขึ้นไปนะครับ
ขาวๆ เต้นเกียร์จังได๋ก็จังหลาย
เห็นแล้วก็เลยว่าอยาก ถ่ายไว้นะครับไว้ให้
แม่ปีอันตัวนี้พ่อใหญ่อันนั้นเฮ็ด
คนเบิ่งไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่า
พันเอาไปเฮ็ดกงเกียน
ไม้ใหญ่คู่บ้านนี่ มีอยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่
อันมันมีกงเกียนเทียมพอเฮาว่า
ไว้ถ้าให้ลูกให้หลานเบิ่งถือว่าเป็นไม้คู่บ้าน
พ่อใหญ่พอทุกแดงนั่นนะ ตรง
นะครับถือว่าเป็นไม้คู่บ้านไม้นี่ใหญ่แฮงนะครับ
มันเป็นโกงเป็นกงเกียนนะ
วัดรอบ 560นะครับ560นะครับความใหญ่ความกว้าง นะครับ
หาไว้ตะแบงดอก
เลยมา เห็นไม้ใหญ่ก็เลย
นี่โกงๆเก่งๆ
ไม้ใหญ่คู่บ้านนะครับก็เลยมาถ่ายไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้ให้พี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดแอกกันได้อันไม้ตะแบงคือกัน นี่งอๆแนวนี้เพิ่นฟันเอาเฮ็ดแอก
ว่า ความเป็นไปเป็นมาของไม้นี่นะครับ
ใส่ท่อไฟ นะ
ผู้เฒ่ามาตั้งบ้านนี่นะครับกับประมาณ บ้านนี่นะครับมาตั้งประมาณปี 2400ประมาณปี 2470บ่ประมาณ ปี 2400 ประมาณนี่แหละประมาณ 2470ก็จาก70
นั่นล่ะมันมีเจ้าลือไว้บ่ผู้จักได้มาถามนำเฮาเทื่อนึงอยู่
30 60ก็ประมาณเกือบ100ปี คือ ความใหญ่ความเก่าแก่ ของไม้สะแบงลำ แต่กิ่งก้านสาขา เห็นตั้งแต่จื่อความได้ก็ใหญ่อยู่ส่ำนี้เรื่อยๆเนาะแม่ใหญ่เนาะหรือว่า
ใหญ่ส่ำนี้เลยมันบ่ใหญ่ไปใหญ่มากกมันอยู่เท่านี้
แสดงว่ามันมีอายุ
มันสิยาวอยู่มันเศร้าใหญ่มันก็เจินเถินอยู่เป็นยาวยืนอยู่
ด้นมาแล้ว ตามกากาองค์ก็บ่ต่ำกว่า500ปีใหม่นี่เพราะว่า
นั่นล่ะเฮาก็เบิ่งกาเบิ่ง
ความกว้าง วัดหุ่มรอบ
แต่ผู้เฒ่าเพิ่นมาถางป่าถางดงเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็อยู่ส่ำนี้
560เซน560เซน ก็แสดงว่าไม้ใหญ่ต้นนี้นะ มีอายุเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะ คันแม่นว่าเพิ่นผู้เพิ่นมาตั้งบ้านอยู่นี่คันแม่นว่าเพิ่นอยู่มาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ100ปีเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ต้นไม้ก็ส่ำนี่อยู่เพิ่นเคยเว้าให้ ลูกให้หลานฟังเพิ่นก็เห็นอยู่ส่ำนี่ นะครับเลย เห็นว่ามีไม้ใหญ่
เพิ่นจากหมู่เฮาไปอายุเพิ่น68ปี
คู่บ้าน ก็เลย ได้ ถ่ายวิดีโอไว้ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้ไว้ให้ลูกให้หลาน เบิ่งนำกันว่าไม้ใหญ่คู่บ้านนะครับยังมีอยู่จริงนะครับเป็นไม้สะแบงนะครับ เป็นไม้สะแบง สามารถที่ยังเอาน้ำมัน ใส่เฮ็ดกระบองได้อยู่นะครับ
ยังได้อยู่ออกดี จูดออกอยู่
ถือว่าใหญ่แห้งนะครับกิ่งก้าน
ออกดีเท่าใด
ฮะ
คันพอ3คืนเต็มเลยคุ้ม
ว่า
ตำน้ำพ้นนี่
กิ่งก้านสาขาถือว่าใหญ่แห้ง
มันยังมี มันยังมีน้ำย่างน้ำยังย่อยให้ได้อยู่
ว่าเป็นไม้ที่มีความใหญ่แห้ง
กกมันสมบูรณ์
นี่คือ ไม้ คู่บ้านนะครับพอผู้เฒ่าผู้เพิ่นมาตั้งบ้าน เพิ่นมาเพิ่นก็เห็นใหญ่อยู่ซ้ำนี่นะครับตอนนี้ ก็ ยัง แผ่กิ่งก้านสาขายังให้ลมเงายังให้น้ำมัน นะครับที่เอาไปเฮ็ดกระบองได้อยู่นะครับยังออกดีอยู่ นะครับในคลิปนี้นะครับก็ มาถ่ายไว้ให้ลูกให้หลาน
พ่อทั้งใบ
ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าไม้สะแบง ใหญ่บ่ต่ำกว่า500ปีนะครับความใหญ่วัดหุ่มนะครับ560เซน นะครับคาดว่าอายุบ่ต่ำกว่า500ปี ก็ได้ถ่ายไว้ให้ พี่น้องให้ลูกให้หลาน ในเขตบริเวณนี้ได้เบิ่งนะครับ
ต้นในนี่แหละเรื่อยๆ
ว่าไม้คู่บ้านของเรายัง มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแผ่กิ่งก้านสาขา
ต้นนั้นก็ใหญ่คือกัน
นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องผู้ที่รับชม นะครับ
มันบ่เกินโตแน่
ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องรัศมีไทยศรีสะเกษไว้นำนะครับ
มันไปในบ่อน
ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
แต่ว่าหมอพิมพานั่นเจ้าก็เกิดอยู่พุ่นหรือมาเกิดอยู่พี่เฮาก็บ่จื้อ เนี่ยไผสิไปจื้อเนาะเพิ่นเกิดก่อน หมอวันทองมาเกิดอยู่พี่เกิดรุ่นเฮาปีหนึ่ง